เอาละวันนี้หวังว่าจะมี quest ที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ หวังว่าจะเป็นแบบนั้น quest นี้มันเออ quest นี้มันน่าตื่นตาตื่นใจหรือเปล่า รับ อืมไปดู quest แป๊บอืมไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง quest กระจอกสิ้นดีวันเนี้ย มันช่าง น่าผิดหวัง quest วันนี้ก็ easy โคตรๆเลยเดี๋ยวก่อนนะ กูรู้สึกว่ากูจะจามแต่ทำไมกูไม่จามจุดดีเฮีย ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง อ่าฮ่าไอ้เหี้ยกระตุก ได้เวลา รอ อย่ามายุ่งกูตรงนี้ตรงนี้ของกูอ่า วัดมานี่ดิมึงมานี่มึงมานี่ดี อืม เดี๋ยวมึงรอกูแป๊บไอ้เชี่ยต้องให้ใช้วิชาลับวิชานี้เป็นวิชาที่สุดยอดแบบขั้นสูงสุดการเล่นเกมที่นี่ ดูแล้วนำไปใช้ อ่าฮะ ไอ้เหี้ย วัดไม่ไม่อย่ามายุ่งกับกู ไอ้อ่า เฮ้ ไม่ทำแม่งละ เนาะ ว้าย เสียเวลาโคตรๆเลยวะ มึงก็ ไอ้เหี้ยแม่งหาย ว้าเสียเวลาชีวิตกูมากเลย คุยละกัน เชี่ยแม่งเสียเวลา ไอ้ เหี้ยนี่ ว้าย ฮู้ ฮู้ เหี้ย อย่าอย่าเหี้ยปีกหมดไอ้สัส Yes ในที่สุดอ่ะจำผิด ที่ อ้าวอยู่นี่นี่หว่าโอเคกูไม่ได้ผิดกูถูกอ่าฮ่าชิว อ้าว มึงลากไป มึงทำกูผิดหวัง มึงลากไป มึงลากไป กูโคตรผิดหวัง ในเกมชินี่